สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับสำหรับ Mid Lane Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง Match Preview นั่นเองครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของศึกพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ แข่งขันกันวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ ตามเวลาของประเทศไทย สนามเป็นเซนต์เจมส์พาร์คผู้ตัดสินเป็นจอห์นบุ๊ก VAR เป็นจอร์จแอดเวลครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลสามารถชนะได้ 1 นัด แล้วก็เป็นทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับ ที่ชนะไปถึง 4 เกมกันเลยทีเดียวครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกันดีกว่าครับ ทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์ 5-1 ครับ เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยเฉพาะนักเตะอย่างซานโดโตนารีที่กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับ โดยเกมนี้นะครับก็ยังมีผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ อย่างโจวิลล็อกครับที่บาดเจ็บบริเวณต้นขารวมไปถึงฮาวิมาคินโยครับ แล้วก็เอลมิลคลาร์ครับ3รายเนี่ยไม่พร้อมแน่นอนแล้วครับสำหรับเกมนี้ ส่วนในรายของโจริงตันนะครับกองกลางตัวเก่งเนี่ยที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ คาดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะกลับมาฟิตแล้วก็มีส่วนร่วมในเกมได้นั่นเองครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ ก็พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเอ็ดดี้ฮาวใช้งานนั่นเองครับ โดย line up 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับ น่าจะมาในรูปแบบ 4-3-3 เหมือนเดิมครับ ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปครับ กองหลัง 4 คนนะครับ คีแรนชิปเปียกัปตันทีมครับ ฟาเบียนเชียร์ สเวนบอตแมน แล้วก็แดนเบิร์นครับ กองกลางเป็นบูรูโน่กิมโมไรซานโดโตนาลี แล้วก็โจริงตันนั่นเองครับ แนวรุกเป็นมิเกลอาร์เมรอน อเล็กซานเดอร์อิซัก แล้วก็ฮาวีบานครับ มาดูความพร้อมของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างครับ เกมล่าสุดสามารถคว้าชัยจากบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับทำให้นัดล่าสุดเนี่ยเก็บได้เพิ่มเป็น 3 คะแนนทำให้ล่าสุดมีอยู่ 4 แต้มครับจากการลงเล่น 2 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ ในเกมนี้ก็เรียกได้ว่ามีผู้เล่นประสบปัญหาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงหลายรายนะครับ อย่างเช่นติโก้คันทาร่าครับ รวมไปถึงเคอร์ติสโจนครับที่ไม่พร้อมแน่นอนแล้วครับสำหรับเกมนี้ ส่วนในรายของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คขวาตัวหลักของทีมที่ได้รับปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับจากเกมนัดล่าสุด ต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าจะไหวไหมในเกมนี้ รวมไปถึงอิบรูฮิมาโกนาเต้ครับกองหลังตัวเก่งที่ ข่าวลือบอกว่าไม่พร้อมครับสำหรับเกมนี้ ต้องรอรุ้นต่อไปนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไหวไหมในเกมนี้ครับ ส่วนข่าวดีคือการได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับที่อุทธรณ์ผ่านจากการโดนใบแดงนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับและส่วนผู้เล่นรายอื่นๆ ก็พร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเจอร์เกนคล็อปนั่นเองครับ โดย line up 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับเกมนี้นะครับ น่าจะมาในรูปแบบ 4-3-3 เช่นเดิมครับ โดย line up เนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงตามนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ กองหลัง 4 คนนะครับ โจโกเมส โจเอลมาติฟ ฟานไดแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันครับ กองกลางครับน่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับ โดมินิกโซบอสไลแล้วก็โคดี้กักโปเช่นเดิมครับ แนวรุกก็น่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ส โมฮัมเหม็ดซาลา หน้าเป้าเป็นเดียโก้โจต้านั่นเองครับ ความเป็นไปได้ในเกมนี้แล้วก็ผลการแข่งขันนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับที่น่าติดตามอีกหนึ่งเกมประจำสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับ เป็นการพบกันระหว่างของ 2 ทีมบิ๊กซิกแห่งยุคของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ครับนิวคาสเซิลนะครับที่ยกระดับขึ้นมาแบบก้าวกระโดดครับต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่เรียกได้ว่ากำลังปรับเปลี่ยนยกเครื่องทีมใหม่นั่นเองครับรูปเกมคาดว่าต่างฝ่ายเนี่ยน่าจะเปิดเกมใส่กัน แล้วก็ทีมเยือนเนี่ยน่าจะพยายามครองบอลบุกใส่อย่างที่เคยมานั่นเองครับ ส่วนเจ้าบ้านก็น่าจะใช้จังหวะรอสวนแล้วก็ใช้ความเร็วของผู้เล่นในเกมรุกนะครับส่วนกับลิเวอร์พูลที่เรียกได้ว่ามีแผลมาหลายเกมนะครับโดยเฉพาะฝั่งขวานั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยดูแล้วนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยเจ้าบ้านอาจจะดูได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าทีมเยือนเนี่ย เกมรับเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวครับว่าผู้เล่นตัวหลักอย่าง 2 รายอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะไหวไหมในเกมนี้นั่นเองครับโดยเกมนี้นะครับมองแล้วนะครับเจ้าบ้านเนี่ยอาจจะดูได้เปรียบกว่านิดๆนะครับแต่ว่าโดยสถิติที่ผ่านมานะครับทีมเยือนก็ถือว่าทำได้ดีนั่นเองครับทำให้คิดว่าหากทีมไหนพลาดมากกว่าก็น่าจะถึงผลพ่ายแพ้ไปได้นะครับทำให้เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะ play safe กันทั้งคู่นะครับทำให้สกอร์ที่คาดว่าน่าจะจบกันที่แบ่งแต้มกันไปที่0-0ครับฝันธงครับนิวคาสเซิล0ลิเวอร์พูล0ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม